สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีเข้าปกโปโลนะคะ ปกโปโลนี่คือเราจะใช้จักรตัวนี้ เย็บและเจียนไปด้วย อ่า แล้วผ้ากุ้นเราก็จะใส่ซอง เห็นไหมมีซองใส่แล้วมีเสาเรดาร์ใส่ผ้ากุ้นมาเลย มีเสาเรดาร์แล้วมีซอง
ปกโปโลส่วนประกอบของปกโปโลมีอะไรบ้างคะ
ก็มีปกแล้วก็ผ้ากุ้นแล้วก็ตัวเสื้อ แล้วทีนี้ก่อนจะเข้าปกเราก็ต้องวัดก่อน อ่า ถ้าปกติทั่วไปนี่คือใช้เก้าเอ่อแปดเซนนะคะ จากปกมาถึงตรงนี้แปดเซน แต่ถ้าเราใช้จากตัวเนี้ยเราก็จะเจียนไปเลย ทำทีเดียวจบไม่ต้องมาเจียนหลายรอบ วิธีเข้าปกนะคะอยาก
จ้ะเราจะมาสาธิตวิธีเข้าปกนะคะ อันนี้เป็นตัวเสื้อที่เจาะสาบมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อไหลเรียบร้อยแล้วเราจะมา วิธีเข้าปก เราตัวเสื้อวางก่อน แล้วก็
อ่า สิบห้าสิบห้าเซนครึ่ง
เอาปกวาง
จาก ปกวาง
ครึ่งสาบก็ประมาณเซนครึ่งเนาะเซนครึ่งค่ะเราก็วางไปอย่างนี้
เซนครึ่งอ่าเซนครึ่ง
นี่ แล้วก็วางเย็บไปหน่อยนึง อันนี้เป็นจากเย็บเจียน
คือคือสามชิ้นเนี่ยเราเย็บภายใน ครั้งเดียว
เราไม่ต้องไปเจียนสาบ
อ่าเห็นไหม
อ่า
จากนี้จะเจียนปกไปเลย
เราใช้จักรเย็บเจียนแล้วเราก็วาง แล้วก็ค่อยๆเย็บไป
คือถ้าเราใช้จากตัวเนี้ยเราไม่ต้องมานั่งเจียนปกเจียนปก
ก็คือสามขั้นตอน
ใช่ในครั้งเดียว
ในจากในครั้งเดียวแล้วก็ใช้จักรตัวเดียว
แต่ละ ใช่เวลาเข้าปกนะ
ยกตีนผีหน่อยนึงเพื่อปัดผ้า อ่าเรียบร้อยค่ะ
ก็ตัดให้ อ่าเดี๋ยวตัดให้เขาดู เสร็จแล้วเราก็กลับปกออกมา กลับปกออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาทับคิ้วและทับสาบอีกทีหนึ่งเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วย <laughs> ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ